สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามาร้องเพลงของอาจารย์ของพี่ส้มนะครับ ใครร้องได้ช่วยกันร้องด้วยนะครับ เราช่วยหยุดหมุนที่ตรงนี้ได้หรือเปล่าหยุดเอาไว้ใต้แสงดาวไม่ให้เธอได้ไปไหน เวลาที่ฉันมีกับเธอมันน้อยไปรั้งเธอไว้ให้นานกว่านี้ได้หรือเปล่า พร้อมกัน เรื่องราวข้างนอกมันช่างวุ่นวายอยากลองหนีออกไปในโลกที่มีแค่เธอกับฉัน พระจันทร์ ดาวคืนนี้มันช่างชวนฝันลองใช้เวลาด้วยกันไม่สนใคร อยู่กับฉันได้ไหมและมองพระจันทร์ด้วยกันไม่ต้องไปสนข้างนอกไม่ต้องแค่อะไรทั้งนั้นอยู่กับฉันได้ไหม คืนนี้ของเราเหมือนกับฝันกับเธอกับฉันคืนนี้เรานับดาวด้วยกันเปิดโหมดพระจันทร์อยู่กับฉันได้หรือเปล่า เอาฝั่งนี้ร้องได้ไหม ท้องฟ้าสวยจังท้องฟ้าวันนี้สวยกว่าทุกวัน หันมองที่พระจันทร์ฉันว่าวันนี้สวยกว่าวันไหนๆทุกเพลงที่ได้ฟังฉันว่าวันนี้มันดูเพราะจังเพราะมีเธอข้างกันนั่งอยู่ใกล้กันไม่ต้องการอะไรพร้อมกันเรื่องราว ไปในโลกที่มีแค่เธอกับฉัน พระจันทร์และดวงดาวคืนนี้มันช่างชวนฝันลองใช้เวลาด้วยกันไม่สนใครพร้อมกัน พระจันทร์ด้วยกันไม่ต้องไปสนข้างนอกไม่ต้องแค่อะไรทั้งนั้นอยู่กับฉันได้ไหมให้คืนนี้ของเราเหมือนกับฝันกับเธอกับฉันคืนนี้เรานับดาวด้วยกันเปิดโหมดพระจันทร์อยู่กับฉันได้หรือเปล่า เปิดโหมดพระจันทร์อยู่ด้วยกัน รอบสุดท้ายครับร้องพร้อมกันดังๆอยู่กับฉันได้ไหม พระจันทร์ ด้วยกันไม่ต้องไปสนข้างนอกไม่ต้องแค่อะไรทั้งนั้นอยู่กับฉันได้ไหมให้คืนนี้ของเราเหมือนกับฝันแต่เธอกับฉันคืนนี้เรานับดาวด้วยกันและหมดรักฉันอยู่กับฉันได้หรือเปล่า โอ้โอ้ ปะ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 
หล่อไหม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเธอแจ็คกี้รอข้างหน้านิดนึงนะ
ได้
อ่ะกรี๊ดกรี๊ดเรากรี๊ด ร้องเพลงเพราะไหม
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดี เดี๋ยวแจ็คกี้นั่งก่อนเลย เอาล่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะต้องบอกว่าเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันเมื่อกี้ร้องเพลงเพราะมาก เพราะที่สุด เพราะไหมขอเสียงอีกที
ขอบคุณ
เอาวันนี้บอกว่าหล่อมากเอาวันนี้นะคะต้องบอกว่าอย่าลืมนะใครที่ไม่ที่โพสต์ภาพถ่ายรูปแจ็คกี้ไป หรือว่าโพสต์ลงในโซเชียลมีเดียอย่าลืมใส่แฮชแท็กด้วยนะคะว่า treatment อันดับ1 x Jackie นะคะ เอาละค่ะทุกคนเราจะมาพูดคุยกับแจ็คกี้กันในฐานะที่เป็นพรีเซนเตอร์ LolanePixxel
ครับผม
แจ็คกี้ทำสีผมแบบเปลี่ยนสีตลอดเราสังเกต
อันนี้สีใหม่นะฮะ
หาสีใหม่แล้วอุ้ยสีนี้ดีเนาะเขาเรียกสีอะไรอย่างนี้เขาเรียกสีอะไร
สวยไหมครับสวยไหมครับ ใช่ เป็นสีแอช ใช
ash อย่างนี้อ่ะสีสวยเข้าไหมเข้ากับหน้าแจ็คกี้ไหม
่ ทำมาด้วยนะ
<laughs> ทำอะไรก็หล่อไงอ่ะวันนี้เดี๋ยวจะมาพูดคุยกันเล็กน้อยละกันเนาะเดี๋ยววันนี้จะเป็นการถามคำถามแบบจริงหรือไม่
อ่ะได้เลยฮะ
คุณแจ็คกี้คะ
ครับ
จริงหรือไม่ที่แจ็คกี้จำไม่ได้แล้วว่าตัวเองเนี่ยทำสีผมมาแล้ว กี่สี
จริงครับผมเพราะว่าเอาจริงเราก็ไม่ได้นับเลยเนาะว่าแบบเราทำมาทั้งหมดกี่สีแต่ว่าความจริงอะทำมาตั้งแต่เด็กๆแล้วอะไรเงี้ยแบบตอนเด็กๆคุณพ่อก็ชอบจับไปทำสีผมอะไรเงี้ย
<laughs> อ๋อก็คืออยากทำสีผมตั้งแต่เด็กๆแล้ว
ใช่ใช่เป็นคนชอบสีสันไง
เริ่มทำตั้งแต่ตอนกี่ขวบ
กี่ขวบหรอมันจะมีคลิปหนึ่งที่ผมเต้นเต้นบอลสงกรานต์อ่ะอันนั้นแหละเป็นครั้งแรกของผม
<laughs> แล้วจำได้ไหมว่าตอนนั้นสีผมสีอะไร
จำได้ว่าเป็นสีแบบสีทองทอง
สีอะไรสีอะไร สีทองทอง
สีบอลบอลอ่า
อ่ะเมื่อกี้แจ็คกี้บอกว่าจำไม่ได้ว่าเปลี่ยนมาแล้วกี่สีแต่แฟนคลับจำได้หรือเปล่า
จำได้ครับมีสีอะไรบ้างฮะ
กี่สีคะ มีสีอะไรบ้าง
ส้มอ่ะส้ม
สีอะไรบ้าง
แด
สีส้ม สีแดง
ง
สีเขียว
สีชมพูสี
ชมพู
อ่า
แล้วมีอะไรอีก สีฟ้า สีเทา
ใช่สีเทา
สีขาว โอ้ทำมาแล้วหลายสี
หลายสีมากใช่
โอ้จริงนะแจ็คกี้เป็นคนชอบทำสีผมมากๆเลย
ครับ
ค่ะ ทีนี้ความลับข้อต่อไปที่เราจะมาขุดคุย
ความลับ
จริงหรือไม่ที่แจ็คกี้เคยทำสีผมแล้ว ใช้เวลานานกว่า2 วัน
อันนี้จริงแล้วก็มีเรื่องจะเมาส์ด้วย
ยังไงเล่าสิเล่าสิอันนี้พี่ด้าก็อยากรู้ค่ะ
ก็คือว่า คือ ความจริงอ่ะเวลาเราจะทำสีทีนึงใช่ไหมถ้าสมมติอยากทำสีอ่อนๆนะเราก็ต้องฟอกหลายรอบเลยใช่ไหมผมอ่ะเคยมีรอบนึงอยาก
อืม ใช่
ผมสีแบบสีบลอนด์อ่อนที่สุดเลย
อ่า
คือผมต้องฟอกทั้งหมด4 ครั้งคือใช้เวลา2 วัน
แล้วเวลาอยากรู้ว่าเวลาฟอกอ่ะทั้งวันเลยไหม
คือ ความจริงก็ประมาณครึ่งวันสมมติเราไปตั้งแต่แบบบ่าย 3อะไรเงี้ยก็เสร็จประมาณ3-4 ทุ่มอะไรเงี้ย 6 ชั่วโมง
อ๋อ
ใช่
โอ้ก็หลายชั่วโมง
แล้วคือ ใช่นานมากๆแล้วคือตอนนั้นเป็นอะไรช่วงที่แบบว่าผมอยากลองอะไรใหม่
ค่ะ อ่า แล้วเป็นยังไง
ๆผมก็เลย บอกพี่ช่างว่าผมอยากได้คิ้ว
คิ้วด้วยเหรอ
สีบลอนด์ด้วยครับ
ให้เข้ากับสีของผม
ใช่ วันแรกนะวันแรกที่ฟอก
อ่า
วันแรกที่ฟอกก็เลย ฟอกเสร็จปุ๊บวันถัดมาไปมหาลัย
อ่า
เพื่อนบอกคิ้วหายไปไหนอ่ะ นี่คือแบบเจ็บใจมาก
<laughs> คิ้วหายคิ้วหาย
อีกวันกลับไปบอกพี่ช่างบอกพี่ช่างว่า
บอกว่า
พี่ครับเอาสีมาเติมให้หน่อยครับ ใช่
<laughs> แล้วพี่ชาก็บอกว่าก็ไม่ทำตั้งแต่แรกก็ดีแล้วอย่างนี้
<laughs> ใช่
นาน2 วันเลยเนาะเป็นคนแบบแสดงว่าเป็นคนตั้งใจมากนะเพราะว่าบางคนคือนั่งนิ่งๆหลายๆชั่วโมงไม่ได้อะไรแบบนี้แต่ส่วนใหญ่ทำออกมาแล้วตรงใจไหมสิ่งที่เราอยากได้อะไรเงี้ย
ใช่ ใช่ ตรงใจนะครับ
ทีนี้มาที่คำถามต่อไปหลายๆคนก็เลยอยากรู้เนาะว่าอย่างแจ็คกี้เองนะถ้านึกถึงแบบเรื่องของการทำสีผมก็ต้องให้แจ็คกี้เลยทำสีผมบ่อยขนาดเนี้ยหลายๆคนสงสัยเพราะว่าส่วนใหญ่เวลาคนทำสีผมบางคนผมเสียแจ็คกี้ทำยังไงอะถึงผมแบบไม่เสียผมยังดูดีอยู่เลยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ อย่างที่ทุกคนรู้นะครับหัวหน้าแก๊งสีผมก็ต้องผมสุขภาพดีใช่ไหมครับ
ใช่
ก็คือเอาจริงๆก่อนหน้าที่ผมจะมารู้จักโรแลนด์เนี่ย คือ ผมเสียค่อนข้างเยอะมากแบบทั้งแห้งทั้งชีฟูอะไรเงี้ยแล้วแบบ
อ่า
ก็หาวิธีแก้ได้ยากมาก
ค่ะแล้วทำยังไงคะ
ก็จนมารู้จักกับโรแลนครับผมโรแลนพิกเซล่
นี โรแลนพิกเซล
ใช่ ความจริงมันไม่ยากเลยทุกคนเราแค่ใช้
ค่ะ ค่ะ
Hair Spa Mask เนาะ
ค่ะ
ช่วยให้แบบผมเราสุขภาพดีขึ้นอะไรเงี้ย
ค่ะ
การทำให้ผมสุขภาพดีผมทำสีที่สุขภาพดีขึ้นเนี่ยมัน ไม่ได้ยากอย่างที่ทุกคนคิด
ค่ะ เมื่อก่อนอย่างที่แจ็คกี้บอกว่าเป็นคนแบบผมเสีย แล้วพอได้ลองใช้
ใช่
LolanePixxel อะค่ะไม่ว่าจะเป็นทั้งแชมพูเองแล้วก็ตัว
ครับ
Hair Spa Mask อะตัวนี้เป็นยังไงบ้างความรู้สึกหลังจากที่ได้แบบได้ลองใช้อะค่ะ
รู้สึกดีครับ
รู้สึกดีแล้วมีการอมยิ้มรู้สึกดีนี่ไงก็คือลองใช้นะสำหรับใครที่แบบว่าอยากเป็นคนทำสีผมเหมือนแจ็คกี้อยากให้ลองพอหลังจากทำแล้วผมมันนุ่มเลยไหม
ใช่ ใช่ ก็ นุ่มนะครับคือเอาจริงๆแล้วตัวผมเองอะตอนนี้ใช้สีส้มอยู่เป็น
ค่ะ
Crystal Keratin Shampoo
คนทำสีสำหรับคนทำสี
กับ ใช่สำหรับคนทำสีผม
อื ค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วนะคะสำหรับคนที่คนทำสีผมแบบแจ็คกี้นะ อยากจะบอกเลยนะคะว่าอยากให้ลองใช้สำหรับผลิตภัณฑ์ของ LolanePixxel นั่นเอง อย่างแจ็คกี้เองนะคะบางคนเนี่ย
ครับ
เมื่อกี้แจ็คกี้แนะนำแล้วว่าเป็นสูตร
สูตรสีส้ม
สีส้มที่แจ็คกี้ใช้ บางคนน่ะจะ get และเข้าใจแล้วว่าอย่างแชมพูเองนะคะ มันก็คือการทำความสะอาดเส้นผมสระผมได้ตามปกติเลย
ใช่
แล้วก็จะเหมือนแบบทำให้สีผมติดทนนานด้วยสำหรับคนทำสีแต่อย่างตัวทรีทเมนต์อย่างเคราตินมาสเนี่ยตัวเนี้ยหลายๆคนก็เลยอยากรู้ว่ามันเป็นยังไง
ใช่
เล่าให้ฟังหน่อยแจ็คกี้
อยากรู้วิธีใช้ใช่ไหม
ใช่
ความจริงมันใช้ได้หลายหลายแบบมากๆคือ
ค่ะ
ตัว Hair Spa Mask เนี่ยครับ เขาจะมีสิ่งที่เรียกว่า Crystal Keratin หรือว่า Keratin ขนแกะเนาะ
อืม ค่ะ
สิ่งเนี้ยมันจะถูก active ด้วยการใช้ความร้อน
อืม
ก็คือตัว mask เนี่ยเราจะสามารถใช้เป็นการอบไอน้ำก็ได้
ค่ะ อ่า
หรือว่า เครื่องพ่นอะไรนะไอออนหรือเปล่าสักอย่าง
ใช่เครื่องพ่นนาโน
ใช่เครื่องพ่นนาโนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าสมมติว่าเราทำเองที่บ้านอะไรเงี้ย
ใช่ ค่ะ
ก็เราแค่ชโลมบนผมแล้วก็ใช้เครื่องหนีบผมอะไรเงี้ยเพื่อผลักเคราตินเข้าเส้นผม
อ๋อ ค่ะ
หรือว่าจะใช้แบบธรรมดาใช้แบบ conditioner ก็ได้
อ๋อ เนี่ยค่ะ ถ้าบอกว่าใครอยากจะให้ตัวเคราตินนะมันแบบเคลือบไปที่ผมนะคะทำให้ผมเงางามเนี่ย อย่างที่แจ็คกี้บอกเลยว่า อย่างตัวพิกเซลนะคะ สูตรคนทำสีผมเนี่ย ตัวเนี้ยหมักผมไปชโลมไปที่เส้นผม แล้วเอาเครื่องรีดผมอะค่ะ รีดเลย เพราะว่าตัวเคราตินมันจะซึมได้ดีเมื่อเราเข้าสู่โดนความร้อน
ใช่ ใช่
ผมแล้วพอเราล้างเสร็จนะ ผมมันจะเงามากๆค่ะ
ใช่ครับผมจะงาม
อืมใช่อะลองดูอย่างที่บอกย้ำอีกทีแจ็คกี้ใช้สูตรสีส้ม
สีส้ม
ใช่ ตัวนี้ก็คือสามารถสระผมเสร็จแล้วก็ทำทรีทเมนต์
ใช่ครับ
มาร์กได้เลย
แต่ตัวสีเขียวก็เคยใช้เหมือนกัน
ค่ะ
ผมเคยใช้ตัวสีเขียวตอนช่วงที่ผมเสียหนักมากๆอะไรเงี้ยเพราะว่ามันเป็นตัวที่เหมาะกับคนที่แบบว่าผมแบบ สุขภาพแบบไม่ได้
ผมไม้กวาดเอาง่ายๆให้เห็นภาพผมไม้กวาดใครผมไม้กวาดใช้ได้อะไรอย่างนี้
ใช่ ใช่
ค่ะอะอย่างแจ็คกี้ใช้สำหรับคนทำสีผมเนี่ยผมมันสีผมมันติดทนเลยไหม
ติดทนนะเขาว่าเขาบอกว่ามี sulfate free
ค่ะ
ก็คือตัวเนี้ยมันจะทำให้สีผมเราแบบ fade ลงช้าอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะงั้นเดี๋ยวย้ำอีกทีหนึ่งนะคะสำหรับใครที่อยากจะทำสีผมด้วยอยากจะทำสีผมสวยๆแบบแจ็คกี้เปลี่ยนสีผมได้บ่อยๆโดยไม่ได้กังวลแล้วก็ผมสลวยอย่างนี้ยังดูดีอยู่อะไรแบบนี้เนี่ยได้ทำหน้าผมสลวยดูดี
ใช่
อย่างนี้นี่ค่ะสองสูตรง่ายๆเลยจาก LolanePixxel นั่นเองสูตรแรกเป็น LolanePixxel Crystal Keratin Shampoo เนาะตัวนี้นะคะก็อย่างที่บอกว่าใช้ทำความสะอาดเส้นผมขจัดสิ่งสกปรกต่างๆได้
ครับ
รวมถึงพวกสารเคมีที่ตกค้างอยู่ที่เส้นผมนะคะ เพราะว่าเขามีพวกน้ำมัน argan oil น้ำมันโมริงกาสารสกัดจากเมล็ดทานตะวัน
อืม
ตรงนี้ทำให้สีผมติดทนนาน แล้วก็ผมสลวยอีกทีนึงผมสลวย ปกป้องผมจากแสงแดดได้ด้วยนะคะ ส่วนตัว Hair Spa Mask เนี่ยอย่างที่แจ็คกี้บอกนะคะว่าเอาไว้ใช้ทำเป็นตัวมาสก์แล้วก็เป็นทรีทเมนต์ได้เลยเนี่ยนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็จะมีน้ำมัน argan oil เหมือนกัน แล้วก็มีน้ำมันโมริงกาสารสกัดเย็นน้ำมันสกัดเย็นจากเมล็ดดอกทานตะวันด้วย แล้วก็ยังมีตัวน้ำมัน Abyssinian นะคะสำหรับเหมาะสำหรับคนทำสีผม หรือว่าจะอย่างที่บอกไปทำทรีทเมนต์ใครที่แบบไปเคลือบผมมาทำสีผมมาอะไรตรงเนี้ยมันจะปกป้องเส้นผมจากความร้อนด้านนอกได้ด้วย ใช้แล้วหมักเสร็จแล้วก็จะทำให้ผมเนี่ยสวยเงางามนี่แบบนี้เลยนะคะ
เอาจริงๆอ่อนโยนมากทั้งสองตัวเนี้ยก็คือแบบว่าคนที่แพ้ง่ายสามารถใช้ได้เพราะว่ามันออร์แกนิกมาก
ใช่ ค่ะ จะบอกว่าแล้วกลิ่นหอมด้วยเนาะ
หอมจริง
หอมทั้งสองสูตรเลย ใครได้ลองใช้แล้วหรือยังคะ ได้ลองใช้กลิ่นหอมเนาะ คือแบบหอมติดผมไปอีกหลายวันเลยทีเดียวค่ะ
ดีมาก
นี่ <laughs> นี่ไงแจ็คกี้ชมเลยว่าแฟนคลับทำงานได้ดีมากอะไรแบบนี้ ส่วนอีกหนึ่งสูตรที่แจ็คกี้บอกคือตัวเขียวมิดเนี่ยค่ะ เหมาะสำหรับคนที่ผมเสียมากๆ ผมไม้กวาดอะไรแบบนี้ ก็มีสองแบบเหมือนกันนะคะ ทั้งแชมพูแล้วก็ตัวเคราตินมาร์คซึ่งทำให้ผมเนี่ยสลวยได้ด้วยเช่นกันนะคะ แล้วก็แก้ปัญหาผมเสียมากๆได้เลย เพราะฉะนั้นวันนี้เราได้รู้เคล็ดลับของแจ็คกี้กันแล้ว เราทำตามกันได้ ผมจะได้
สลวย
สลวย
เออ
<laughs> ดีดีมากช่วยกันทำงานค่ะแจ็คกี้อ่ะทีนี้เราจะมาคุยกับแจ็คกี้กันต่อเลยนะคะ หลายๆคนอยากรู้เพราะนี่คือหน้าถ้านึกถึงการทำสีผม หน้าแจ็คกี้จะลอยมาเป็นคนแรกๆ เข้าใจปะมีสีไหนที่แจ็คกี้รู้สึกว่าอยากทำแล้วยังไม่ได้ทำอีกบ้าง
ความจริงผมทำมาเกือบหมดแล้วอะดิแต่ว่ามันก็ยังมีขาดแบบบางสีอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าถ้าอยากทำจริงเหรอ
ใช่สีอะไรดี
อยากทำแบบว่าที่แบบ เขาเรียกอะไรอะ
เรียกว่าอะไร
เป็นลายอ่ะ
เอาที่แบบเหมือน ombre เหรอ
อ่า
ที่มันจะแบบว่าไล่สีไหมหรือว่าเป็นลายเลยเป็นลายเลยแล้วคือเขาเรียกว่าทำสีให้มันเป็นลาย
เออ ใช่ เป็นลายเลย ใช่
โอ
อันนั้นก็คือท้าทายท้าทายมาก
้ ท้าทายมากท้าทายมาก และคิดว่าทำแล้วจะหล่อไหม
แต่เดี๋ยวผมทำเดี๋ยวเขาแซวผมกันอีก
<laughs> อยากรู้ว่าเวลาแจ็คกี้อยากทำสีผมแล้วแบบแฟนๆว่าไงบ้างเขามีการแบบ feedback ยังไงบ้างมีไหมแต่ละคนแบบ สมมติทำสีฟ้า feedback แฟนๆว่าไง หล่อทำสีเขียว หรอทำสีส้ม นี่อ่านทีนี้บอกว่าทำลาย <laughs> แต่บางคนใส่หัวใส่หัว
ขอบคุณฮะ
อยากให้ทำหรือไม่ให้อย อยากนะทำได้ทำได้ ลองอยากเห็นเหมือนกันเพราะหน้าเป๊ะทำผมอะไรก็หล่ออะไรแบบนี้
ครับ
แล้วก็เคยไหมแบบคิดว่าแบบอยากทำสีผมแล้ว มีทรงผมทรงไหนที่เราอยากจะทำอย่างเช่น ดัดผมบ้างยืดผมบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแจ็คกี้อยากทำไหม
อยาก ตัดผมว่าจริงยังไม่เคยลองเลยแต่ว่าปกติอะผมจะเป็นคนที่ เวลามาออกงานก็จะเซ็ตผมอยู่แล้วเนาะก็จะมีการใช้
ใช่ เครื่องรีด
เครื่อง ได้
ที่รีดผมอะไรแบบนี้นะคะอ่ะเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะเราได้ทราบเคล็ดลับแล้ว อยากจะผมดีเป็นคนรักในการทำสีผม อย่าลืมใช้โลแลน
พิกเซล
ดีมากไอทีโลแลน
พิกเซล
เลิศมากนี่แฟนคลับน่ารักช่วยกันทำงานมากๆเลยทีเดียวนะคะ เอาละค่ะวันนี้แจ็คกี้ยืนก่อนเลย วันนี้แจ็คกี้มาแนะนำเคล็ดลับในการทำสีผม แล้วก็ดูแลเส้นผมนะคะ
ใช่
ด้วยผลิตภัณฑ์ของ LolanePixxel แล้ว วันนี้เราจะให้แจ็คกี้ได้ใกล้ชิดกับแฟนคลับได้มากยิ่งขึ้น
ครับ
จะมีแฟนคลับ 4 คนผู้โชคดี จะขึ้นมาบนเวทีแห่งนี้ ได้เห็นเส้นผมของแจ็คกี้แบบใกล้ๆ ว่าผมสลวยหรือเปล่า พร้อมหรือยังแจ็คกี้จับรายชื่อผู้โชคดีเลยค่ะ ขอ 4 คนค่ะแจ็คกี้ อ่านเลยอ่านเลย
ครับผมโอเค
อ่านเลยคนแรกคือใคร มันจะมีหมายเลขนะแจ็คกี้แล้วก็บอกชื่อได้เลย
48
48เฮ้ยกรี๊ดกันแล้วกรี๊ดกันแล้ว ชื่อ
คุณณัฐพรปิ่นทอง
เชิญเลยค่ะ หมายเลข 48 เชิญเลยค่ะ มาเลย
หมายเลขต่อไปก็คือ
คือ
40เหมือนกันครับ 43
40 อะไร 43
คุณสิรินทิพย์ปานเจริญนะฮะ
เชิญเลยค่ะ 43 ตรงไหนยกมือก่อนเอามาเลยมาเลย ค่ะ
คนต่อไป
คนที่ 3
หมายเลขที่ออกคือหมายเลข4ครับ
หมายเลข4อุ้ยทำไมมีแต่เลข 4หมายเลข4ค่ะเชิญเลยค่ะ
คุณสุวิสาชื่นรงค์ งวดนี้ต้องออกแล้วไหม
ใช่ <laughs> จดไหมจดไหมหมายเลข4อยู่ไหนคะ
หมายเลขสุดท้ายก็คือ อุ๊ย4อีกแล้ว
อะไรอ่ะเลขอะไร
47
จริงด้วยอ่ะ
คุณสติธรนะฮะ
47เดี๋ยวแป๊บนึง47แต่ฝั่งนู้นกรี๊ดใหญ่เลยอ่ะ ครบยัง4คนครบแล้ว ขาดอีกหนึ่งใช่ไหมคะ คนสุดท้าย47ไปยัง คนไหน 47
มาแล้ว 47ครับ
โอเคเชิญเลยค่ะเดี๋ยวให้ทั้ง4คนนี้ขึ้นมาบนเวทีนะคะเดี๋ยวเราจะ เช็คก่อนนะคะว่าหมายเลขตรงหรือเปล่าเดี๋ยวขออธิบายกติกาก่อนกันละกันคืออย่างนี้แจ็คกี้วันนี้เรา จะให้แต่ละคนนะคะ ขึ้นมาเนี่ยโชว์ลีลากันสักเล็กน้อย วันนี้เราจะมี Post-it ค่ะPost-it ขึ้นมาได้เลยนะคะ เดี๋ยววันนี้จะมี Post-it เอาอย่างนี้กลัวไม่เห็นภาพเดี๋ยวจะสาธิตกับบนตัวแจ็คกี้เลย
ครับ ได้เลยครับ
คืออย่างนี้แจ็คกี้โชว์เลยนะ มันจะมี Post-it สองสีด้วยกัน
ครับผม
มันก็จะเป็นเหมือนสองสูตรของ Lolane Pixxel สีเขียวมิ้นท์อันนี้เป็น Lolane Pixxel Crystal Keratin Shampoo สำหรับคนผมเสียมาก แล้วก็ อีกหนึ่งสูตร สีส้ม ตัวนี้จะเป็น Lolane Pixxel Hair Spa Mask สำหรับคนทำสีผม วันนี้อ่ะให้แจ็คกี้ เดี๋ยวพี่ด้าช่วยแปะ เดี๋ยวจะให้แจ็คกี้สาธิตอ่ะผู้โชคดีมาเรียบร้อยนะคะ
ได้ครับ
ดูกติกาเลยนะคะอ่ะอีกหนึ่งคนเหรอ ครบไหม อ๋อหมายเลข 43 คุณสิรินทิพย์ปานเจริญอยู่ไหมคะ
อยู่ไหมฮะ
มาแล้ว
อ่า
โอเค อ่ะ เดี๋ยวรอขึ้นมาจะได้บอกว่าอธิบายกติกาทีเดียว โอเค สวัสดีนะคะทุกคนค่ะอ่ะปรบมือกับทั้ง 4 คนก่อน นี่คือผู้โชคดีที่จะมาใกล้ชิดกับแจ็คกี้ คืออย่างนี้ เราจะมี Post-it สองสีเมื่อกี้บอกไปแล้ว
ใช่
และเดี๋ยวเราจะให้แต่ละคนนะคะแปะ Post-it นะ เดี๋ยวพี่ด้ากับทีมงานจะแปะให้แต่โดยให้แจ็คกี้อ่ะเป็นคนกำหนดว่าจะให้แปะที่ไหน แต่วันนี้ เดี๋ยววันนี้จะแปะให้ดูก่อน สมมติว่าแจ็คกี้เป็นผู้เข้าแข่งขัน
ครับ
ให้แปะตรงไหนคะ
แปะที่แก้มก็ได้ครับ
โอเค
อ่า
อย่างนี้ อ่ะให้แปะตรงไหนอีกแจ็คกี้
เอาที่แขนก็ได้ครับ
ที่แขนอย่างนี้โอเค
ประมาณนี้ก่อนประมาณนี้ก่อน
อ่ะแค่นี้ก่อนอีกอันนึงให้แปะตรงไหนดี
เส้นผมก็ได้เส้นผม
โอ้ยเส้นผมโอเคขอโทษนะคะอ่ะหลุดแล้วโอ้ยเส้นผมง่ายอ่ะแป๊บเดียวมันหลุดเลย
งั้นแสดงว่าเส้นผม ง่าย
ใช่อุ้ยเนี่ยแป๊บเดียวหลุดแล้ว และวันนี้จะให้แจ็คกี้ เต้นสะบัดสะบัดสะบัดภายในระยะเวลา 60 วินาที ถ้าใครสะบัดหลุดหมด คนนั้นเป็นผู้ชนะ ถ้าครบ 60 วินาทีแล้ว ใครเหลือ Post-it อยู่บนตัวน้อยที่สุด คนนั้นคือผู้ชนะ โอเคนะคะ ไม่เดี๋ยวแต่ละคนโดนติด Post-it เข้าใจป่ะแต่ละคนโดนติด Post-it เนี่ยเหมือนโดนที่เหมือนแจ็คกี้โดนติดแบบเนี้ย
มันจะเขินเขินนิดนึงนะฮะ
แต่เดี๋ยว ใช่อ่ะลองสิลองสะบัดหนึ่งสองสาม
หมดแล้ว
หมดแล้วแป๊บเดียวเองอะ
มันไม่ยากเห็นไหม
แป๊บเดียวเองมันไม่ยากมันไม่ยากแต่ต้องสะบัดแรงๆอ่ะมาผู้โชคดีมาเลยค่ะ ทั้งสี่คน เรียงแถวเลยค่ะเรียงแถวเลยเรียงแถวเลยเรียงแถวเลยโอเค ขอถามก่อน รู้สึกยังไงบ้างวันนี้ได้มาใกล้ชิด